สวัสดีค่ะแฟนวอลเลย์บอลทุกคน วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่เป็นประเด็นร้อนแรงในวงการวอลเลย์บอลมาพูดคุยกันค่ะ ซึ่งเป็นข่าวที่ส่งผลกระทบต่อทั้งทีมวอลเลย์บอลหญิงจากเวียดนาม และทีมอื่นๆในวงการด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ได้แค่เรื่องแพ้ชนะในเกมกีฬาอย่างเดียว แต่มันกระทบถึงความยุติธรรมในการแข่งขันเลยค่ะ ข่าวนี้ก็คือ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้สั่งตัดสิทธิ์นักกีฬาสาวเวียดนาม สอง คน คือ Dang Thi Hong และ Nguyen Phuong Quynh ออกจากการแข่งขันชิงแชมป์โลก U ยี่สิบเอ็ด ที่อินโดนีเซีย ซึ่งรายงานระบุว่าสาเหตุมาจากการตรวจโครโมโซมเพื่อยืนยันเพศสภาพ และผลการตรวจไม่ตรงตามคุณสมบัติของนักกีฬาหญิงที่ FIVB กำหนดไว้ ทำให้ทีมเวียดนามถูกปรับแพ้ในทุกนัดที่สองคนนี้ลงสนามด้วยค่ะ ในฐานะที่เป็นแฟนวอลเลย์บอล เราอดไม่ได้ที่จะย้อนคิดไปถึงผลการแข่งขัน SEA V.League สองพันยี่สิบห้า เลกสอง ที่ไทยเราเพิ่งเจอเวียดนามมาเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเราในฐานะแฟนวอลเลย์บอลต่างก็รู้ดีว่า เกมนั้นเรานำก่อนถึง สองต่อศูนย์ เซต แต่สุดท้ายกลับพลิกแพ้ไป สองต่อสาม เซต และทำให้เวียดนามคว้าแชมป์เลกนี้ไปได้สำเร็จ ซึ่งในเกมนั้นเองก็มีนักกีฬาเวียดนามอย่าง Nguyen Thi Bich Tuyen ที่มีรูปร่างแข็งแกร่งและมีพละกำลังสูง จนทำให้เราตั้งข้อสังเกตได้ว่า ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเวียดนามในบางจังหวะนั้น มาจากคุณสมบัติทางกายภาพที่เหนือกว่าคู่แข่งปกติหรือไม่ ในมุมมองของทีมที่พ่ายแพ้ และเสียเปรียบจากการแข่งขันที่ไม่เท่าเทียม คงรู้สึกว่าความพยายามที่พวกเขาทุ่มเทลงไปนั้น ถูกบ่อนทำลายด้วยปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุม การแข่งขันกีฬาควรวัดกันที่ฝีมือและทีมเวิร์ก แต่ถ้ามีปัจจัยทางกายภาพที่เหนือกว่าปกติเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ย่อมทำให้ผลการแข่งขันไม่เป็นธรรม และทำลายสปิริตของเกมกีฬาไปโดยปริยาย ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเวียดนามเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลกระทบในวงกว้างด้วย อย่างแรกเลยคือเรื่องความน่าเชื่อถือของ FIVB ถ้าการตัดสินครั้งนี้ไม่ชัดเจนและคลุมเครือ ก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรเสียหายได้ และมันยังสร้างความไม่แน่นอนในการแข่งขัน ทำให้นักกีฬาและทีมงานหลายคนเป็นกังวลว่า ในอนาคตจะมีการตรวจที่เข้มงวดมากขึ้นแค่ไหน และที่สำคัญที่สุด คือผลกระทบต่อนักกีฬา ทั้งนักกีฬาเวียดนามที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันทางจิตใจ และนักกีฬาจากทีมอื่น ๆ ที่รู้สึกว่าพวกเขาต้องแข่งขันกับคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขเดียวกัน หากไม่มีการตรวจสอบอย่างละเอียดและให้ความเป็นธรรม การตัดสินครั้งนี้อาจทำลายความฝัน และอนาคตของนักกีฬาที่บริสุทธิ์ไปได้ค่ะ ตอนนี้ทางสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อ FIVB ไปแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องติดตามต่อไปก็คือ ผลการตัดสินสุดท้ายว่า FIVB จะมีคำตอบอย่างไร และที่สำคัญคือ นโยบายที่ชัดเจน ในการตรวจเพศสภาพในวงการกีฬา จะออกมาเป็นแบบไหน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้า และไม่เป็นธรรมแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
โดยสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากค่ะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของกฎระเบียบและจริยธรรมในวงการกีฬา ซึ่งจำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบด้านและเป็นธรรมที่สุด เพื่อรักษาสปิริตของการแข่งขัน และปกป้องสิทธิของนักกีฬาทุกคนค่ะ